บริษัท VN อลูมิเนียมจำกัด ผู้ผลิตสินค้าทางด้านงานอลูมิเนียมและกระจก ทั้งงานภายนอกและภายในอาคาร ในสายงานของอุตสาหกรรมการก่อสร้างต่างๆ สำหรับอาคารพาณิชย์ บ้านจัดสรร บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม รวมถึงอาคารสูง ทั้งของภาครัฐวิสาหกิจ และหน่วยงานเอกชน บริษัทได้เริ่มก่อตั้งโรงงานในปี 2539 ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บนพื้นที่ 1,600 ตารางเมตร และได้มีการขยายโรงงาน จนปัจจุบันขยายพื้นที่เพิ่มขึ้น 7,500 ตารางเมตร ได้จัดตั้งโชว์รูมแสดงสินค้าในปี 2558 และถนนลาดปลาเค้า เขตลาดพร้าว บนพื้นที่ 500 ตารางเมตร เพื่อให้ลูกค้าได้เข้าถึงและสัมผัสกับสินค้าจริง ลูกค้าของเราไม่ได้มีเพียงในประเทศไทยเท่านั้น แต่เรายังได้ขยายกลุ่มลูกค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยได้จัดตั้งโชว์รูมแสดงสินค้าที่ประเทศเมียนมาในปีพ.ศ. 2560 บนพื้นที่ 300 ตารางเมตร ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินนานาชาติย่างกุ้งเพียง 10 นาที ซึ่งเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองย่างกุ้ง ภายใต้แบรนด์ Winmaster เราคือผู้นำนวัตกรรมทางด้านประตูหน้าต่างอลูมิเนียมมากกว่า 20 ปี และได้มีการพัฒนา section ที่เป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของเราเท่านั้น โดยมีทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญควบคุมดูแล เรามีรูปแบบงานให้เลือกได้หลากหลาย สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ครบทุกความต้องการ เรามีสีเฟรมอลูมิเนียมให้เลือกมากกว่า 30 เฉดสี ทั้งผิว Powder Coating Powder Sahara ลายไม้ และยังมี section พิเศษที่รองรับมุ้งพับจีบ มุ้งสแตนเลส ระบบ safety lock ที่แน่นหนา แข็งแรงปลอดภัย รับค่าแรง wind load test ตามมาตรฐาน TISI Standard เลขที่ 744-2563 กันเสียงได้ระดับ 15-45 เดซิเบล และระบายน้ำได้ดี โดยได้รับมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 เรามีโรงงานตัดประกอบและทำสีเอง จึงสามารถควบคุมคุณภาพการผลิตได้ทุกขั้นตอน ชิ้นงานตัดประกอบด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อให้งานออกมามีคุณภาพสูงสุด กระบวนการผลิต ตรวจสอบและทดสอบ จะต้องมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ คอยควบคุมดูแลตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพ มีความแข็งแรงสมบูรณ์ และตรงต่อความต้องการของลูกค้าก่อนส่งมอบงาน เราพัฒนามุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรม เลือกใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายด้านคุณภาพ ส่งมอบงานตรงเวลา รับประกันคุณภาพ บริการหลังการขายที่ดี และสินค้าของเรายังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยได้รับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 2 โดยกระทรวงอุตสาหกรรม จึงเป็นที่ไว้วางใจจากลูกค้าเสมอมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทได้พัฒนาผลิตภัณฑ์อลูมิเนียม และพยายามปรับปรุงประสิทธิภาพสินค้าให้ได้มาตรฐานทัดเทียมกับสินค้าในแถบยุโรป โดยคำนึงถึงคุณภาพ การดีไซน์ที่มากด้วยฟังก์ชันการใช้งานให้มีความหลากหลาย เหมาะสมกับประเภทของงาน หรือพื้นที่การติดตั้งให้มากขึ้น ตลอดจนความแปลกใหม่ของสินค้า ที่เพิ่มเติมเข้ามาอัปเดตในเทรนด์แต่ละช่วง เหมือนสโลแกนของบริษัทที่ว่า Think Variety Think Winmaster วันนี้โรงงาน Winmaster นับได้ว่าเป็นโรงงานผลิตประตูหน้าต่าง ที่ได้รับการยอมรับอย่างมาก ทั้งในและต่างประเทศ มั่นใจไปกับเรา มั่นใจไปกับ Winmaster